คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Genie TV Set นะฮะ มา ก็พามาอยู่กันที่ G2Gworid 168 นะ งบ 10,000 นะท่านผู้ชม ไปลุย bet 200 ไปเลยครับผม เกมนี้ก็เล่นต่อจากเกมกาวฮอกนะฮะ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ ทุน 10,000 หวังว่าจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะท่านผู้ชม มาขอลั่นๆรัวๆไหลไปยาวๆครับผม โหตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะผู้ชมฝนตกเฉย <laughs> โอเค ได้มาที่ 848 นะท่านผู้ชม เกยฟีเจอร์วายมาครับผม ยังไง ได้เปล่าโอ้โห96 ดูมันทำ มาดอกนี้ เอาหน่อยเพื่อน หนักๆ โอ้โหเย็ดเป็ด โหตอนนี้ทุนผมลงไวมากนะท่านผู้ชม มา ลุยเบียด250ไปเลย โอเค2,800ได้อยู่เด้อ เดี๋ยวขอใส่ออโต้หน่อยแล้วกันสัก30รอบนะท่านผู้ชม บางทีเราปั่นเอาเองมันอาจจะไม่มานะ มาดอกนี้ ว่าจังได ได้เบ้าได้เบ้าโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอาว่าท่านผู้ชมเริ่มมาที่ 9,000 <laughs> แหลมเลยครับผม โอเค ยังพอได้ทุนไปต่ออยู่นะ ตอนนี้ออโต้เหลือที่5รอบนะฮะ มาสักทีเดี๋ยวเพื่อน ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ 11,000 นะกำไรก็ประมาณ 1,000 นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวลองกดเองแล้วกัน โอเคครับผมเข้าลายเจนะ สวยต่อเลยเพื่อน แต่ผมว่าตัวเกมมันยังนิ่งอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนกลับมาเท่าเดิมแล้วนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมแม่งดูดิ มาแค่2ตัวนะ โอ้โห เกินไป เกินไป มาเดี๋ยวขอปรับ bet เอา bet 500เลยแล้วกันท่านผู้ชม ดูดิ scatter แม่งจะลงให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเอา auto ด้วยสัก30รอบนะฮะ โอเค ดอกนี้ได้อยู่นะ 7,500 นะครับ โอเค ได้มาที่ 4,800 นะท่านผู้ชม ตอนนี้ auto หมดไปแล้ว 30 รอบก็คือยังไม่เข้า scatter อีกนะ มา แม่งกดลุยไปเองแล้วกัน มาเปล่า สักทีเถอะเพื่อน มาเดี๋ยวขอกดกระชากรัวๆเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเผื่อมีโอกาสนะครับ ดูดิจะมาเปล่า มาเปล่า มาเปล่า โอ้โหเรียบร้อย สักทีเถอะเพื่อน มา กว่าจะลงให้นะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเล่นเกือบ5นาทีนะ มาผมเลือก8รอบแล้วกัน ดูดิจะเกลือหรือเปล่า ดอกแรกว่าจังได โอ้โห ไม่ได้นะท่านผู้ชม ดอก2ก็ยังไม่ได้นะครับ มาดิดอกนี้จัดไปครับผม โอ้โห 27,200 <laughs> คือดอกนี้คือชื่นใจมากเลยนะท่านผู้ชม มา บอกเพิ่มอีก1รอบนะฮะ ตอนนี้กำไรมาแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้เย็ดแค่ 33,600 เอาดี <laughs> โอ้โห ต้องแบบนี้สิเพื่อน ผมบอกได้เลยว่าเกมเนี้ย เวลามันเข้าฟรีเกมถ้าตัววายมันหล่นเยอะนะท่านผู้ชม ได้กำไรแน่นอนนะ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสในการเพิ่มโอกาสในการแตกมากขึ้นนะ แต่ถ้าตัววายมันไม่หล่นเลยก็ ลุ้นยากนะ มา รอบสุดท้ายยังไงเพื่อน โอ้ยบวกเพิ่มอีก2รอบ <laughs> ขอบคุณหลายๆ มาตัววายหล่นมาหน่อยเพื่อน โอเค ยังได้อยู่นะ 960 นะท่านผู้ชม โอเคครับผม 14 free spin ได้ไปที่ 66,400 พระเจ้า <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะท่านผู้ชม เลิกดิฮะ เจอแบบนี้ ใครจะไปต่อก็ไปนะ <laughs> โอเค พอเลยแล้วกันท่านผู้ชม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>